ช็อปครั้งแรกของท้องสองจะหมดกันไปเท่าไหร่ ไปดูกันคันไม้คันมือมาก
นวาชอบไหม
แต่รักนะ น้องแต่น้องก็ใหญ่กว่าหนูแล้วจะเอาไหม อันนี้
อืม
3รถเข็นตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อะไร ที่หนึ่งถูกใจสิ่งนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่งาน Baby Fair ซึ่งเป็นงานแรกเลยตั้งแต่ท้องสองแล้วมาเนี่ย <laughs> ก็คือเป็นงานที่เราจะแอบช้อปปิ้ง คือเขาจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็พี่หนึ่งก็คุยงานมามาก็บอกว่ามามาก็มีงานสำคัญก็คือมาแอบดูว่าที่งานมีอะไรให้ช็อปบ้างคันไม้คันมือมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ไอ้ต้าวก็มาด้วยน้าวามาด้วยนะคะ แต่หลับอยู่มาก็เลยเหลือตัวคนเดียว งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าช็อปครั้งแรกของท้องสอง จะหมดกันไปเท่าไหร่ ไปดูกันแต่ว่าสิ่งสำคัญมากคือนี่เลย รถเข็นนั่นเองนะคะ เอากี่คันดี
เอาคันเดียวพอไหม คันเดียวก่อนนะ
เอาคันเดียวกันนะ เดี๋ยวนาวากับยายมาเนี่ย อาจจะเพิ่มเป็น2คัน รอนาวากับยายอยู่แล้วก็หิวด้วยนะคะ ขออนุญาตกินขนมปังแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปช้อปปิ้งกันเลย นี่รถเข็นเราต้องซื้อแบบไอ้นี่แล้วปะแบบ2ชั้นอะ ใช่ไหมเรามีลูก 2คนอะต้องหารถเข็น2ชั้นนะคะ
จริง ใช่ มีไหม
เย้ได้ซื้อแล้ว ได้รู้แล้วจะซื้ออะไร
อุ้ยอุ้ยตัดผมใหม่เลย อุ้ยน่ารักเลย
เอาอันนั้นเลยเหรอ เอาตั้งแต่อันนั้นเลยเหรอ
อันไหนรถอ่ะ ไหนไหนชี้เลยชี้เลย อันไหนรถนู่นนะ อยู่นู่นนะนว่าอันไหนรถครับ นว่า อันไหนรถอ่ะ นว่าพาไปดูอะไรครับ นว่าพาไปดูอะไร ชี้เร็ว ไหนจักรยาน จักรยานอยู่ไหน นว่าชอบไหม นว่าชอบไหมครับ ชอบปะ
โอ้ยมาจักรยาน
จะมาเอาจักรยานเหรอ
โอ้โหนาวาอันนี้ดีไหม
อันนี้ต้องกี่ขวบแล้วคะ อันนี้2 ขวบ 2 ขวบก็ได้แล้วเหรอคะ 2 ขวบครึ่ง
ได้อะไรคะ
ได้อะไรเอ่ยได้แผ่นรอง ตั้งแต่มีลูกมาเพิ่งซื้อแผ่นรองกระแทก
อ๋อ <laughs>
อันนี้ซื้อให้นาวากับน้องนั่นแหละนะคะไม่เคยซื้อแผ่นรองกระแทกเลยนะ
อืม
ที่บ้านนอกจากแบบข้อของเขาเองอยากซื้อนานแล้วแต่ยังไม่ได้สีที่ถูกใจก็เลยไม่ได้ซื้อสักทีอันนี้ก็สีน่ารักมากนะคะได้เป็นลายแกะเพราะว่านาวาชอบแกะ นี่ ได้ลายนี้นะคะนาวาก็นับแกะไปเลยทั้งวัน <laughs> ไม่ยอมไปไหนเลย ป๊าป๊าว่าไงนะ
อันน่ะ
ว่าเอาไงดีนะ เอายังไงอ่ะน้องจะเอายังไงอ่ะน้องว่านี่ไงทำงี้
เอามาเอามาไปนั่งก่อนป่ะเนี่ยเราสีเขียว
นั่งแบบนั้นแหละลูกทำงี้นะครับ
นี่ อันนี้นะวา
ได้ นาวาเอาอันไหนอ่ะ เอารถเหรออันนี้เรียกว่ารถอะไร เรียกก่อนแท็กเตอร์ไม่ยอมทำเป็นเงียบอะไรอยู่ข้างนอกอันนี้คือ แบบของเล่นสำหรับแต่ละอายุเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าสำหรับอย่างเขาตอนนี้1 ขวบ 9 เดือน
6 9 เดือนก็จะมี
ควรให้เขาเล่น0 ถึง 2หรือ3 ถึง 4ดีอะคะ
มีแบบว่าเลเวล 1เป็นจิ๊กซอว์ค่ะเลเวล 1 2 3เนี้ยค่ะ
อันนี้อะไรคะ เขาชอบรถอะ <laughs> รถคือไหนล่ะ ไปให้พี่ไปถือไว้ให้พี่หน่อย ถือไว้ให้พี่หน่อย
อันนี้แหละยายเล่นเองถ้านวาไม่เล่นมันคลายเครียดนะ
อ่ะถือไว้ให้พี่ ไปจ่ายตังค์กับพี่
เนาะ
ใช่เหรอแม่
ใช้นิ้วมือ
นี่
นวาเนี่ยเล่นกับยายนี่ยายปั้นให้ดูเห็นไหมโอ้อันนี้โอเค
เฮ้ยอันนี้น่า
เอาไปเลยอันเนี้ย
น่าโดน
เฮ้ย น่าโดนอันนี้อยู่ไหนล่ะคะเอาเป็นเลเวล 1เลเวล 2เป็นยังไงล่ะคะอ๋อ เอา 1ไปก่อนเนาะ
อืม อืมเอาหนึ่งไปก่อน
ที่ใส่นม
โอ
วินนี่เดอะพู
้
เหมาทั้งชั้นเลยได้ไหมคะ
<laughs>
ในกล่องมีกี่ชิ้นก่อน อ๋อ30 ใบจะไม่มีเราก็ได้ฝากบอกพี่หนึ่ง
เราต้องตำไว้ก่อนนะคะ
เพราะเป็น limited edition ซื้อสีชมพูให้ลูกอีกแล้ว พี่หนึ่งไม่อยู่ซื้อได้
เพศหญิงใช่ไหม
อันนี้ของนาวา
อ๋อโอเค
นาวาก็ใช้สีชมพูเต็มบ้านเลยนะ
<laughs>
เอ๊ะอะไรนะ
เฮ้
โอ้ยอยากอุ้มน้อง
ย
โอ้โหเขาบอกว่าน้องมาแล้วแม่บอกน้องออกมาแล้วเขา
น้องมาท้องอยู่แล้วเห
เดินยิ้ม
เฮ้ย
รอ รักน้องยังไงรักน้องยังไง
โอ้ยรักน้องนี่รักน้อง
รักน้อง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยน้องหัวไม่มีแล้ว
น้องหน่อย เอาวะ
เอาคิดหนักแล้วตอนนี้ไปดีกว่ากลัวแล้ว
เออ
โอ้แต่น้องตัวใหญ่กว่าหนูอีก ทำไมน้องตัวใหญ่กว่าหนูรักน้องยังรักน้องให้ดูหน่อย
รักน้อง
แต่รักน้อง
เฮ้
รักน้องแต่น้องตัวใหญ่กว่าหนูอีกตอนนี้เจอน้องรักน้องหมดเลย
ย
อ๋อเขาดึงจะดึงหัว ยิ้มให้น้องยังยิ้ม ตอนนี้ก็พัก มาขอเขากินหนมดูนางมาขอพี่เขากินหนม แล้วจะเอาไหมเอาไหม
อันนี้จะเป็นสมูทตี้ปั่นค่ะลองให้น้อง
อุ้ยหลายอันเลยอ่ะอู้หนมเต็มเลยนะวะเธอ
อ๋อไม่เติมน้ำตาลนะคะเด็กแพ้ทานได้ค่ะ
อู้ก่อน อู้
ลดราคาด้วยนะคะแล้วก็ถ้าซื้อครบ459เรามีร่มแถมให้น้องนะคะ
โอ้ยมีร่มด้วยอุ้ยนึกว่ามีร่มอู้
อืม
นี่ค่ะร่มน่ารักน่ารัก
นะว่าเอาไหมให้หม่ามาซื้อไหม เอาโหเอาหมดเลยเอาวะ มีอันนี้อีกลองไหม
อันนี้จะกรอบค่ะ
อร่อยไหมคะอร่อยปะ
กำลังเบ่งอื้ออยู่ค่ะดู แล้วว่าที่ไหนไหน
นาวานาวานาวาทำอะไรคะ
อันนี้เราได้เซตนี้ไปนะคะมันเป็นปากกาที่พอจิ้มปุ๊บก็คือ เขาจะพูดเลย
ดุกดิกขี้อาย
เฮ้ยแล้วนาวาชอบมากไปฟัง แล้วก็คือมีภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอังกฤษนะคะแบบเป็นคอลเลกชันเลยคอลเลกชันที่ซื้อไปก็คือทั้งหมดนี่เลยค่ะ นี่ ก็มีหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงอยู่ไหนนะ
กุ้งกิ่ง
กุ้งกิ่งหรือเปล่า
กุ้งกิ่ง
กุ๋งกิ๋งไปทะเล
แล้วเดี๋ยวเราหันอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
กุ๋งกิ๋ง goes to the beach.
ว้า it's her พอเราจิ้ม
ว้าว
After enjoying herself in the sea for a while,
เอ้ย
I'm
จัดไปชุดใหญ่3รถเข็นตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อะไร งงมากไหนว่ามาลองเล่น
ลองเล่นดูสิ
มันเล่นยังไงล่ะคะ
ริม
ซึ่งเราสามารถใช้ชิ้นส่วนเลโก้วางต่อทาบกับภาพนั้นได้เลยค่ะ
ชายหาด ทั้งชน ขวิด เตะ
มันจะเป็น pattern ง่ายๆ
แล้วก็ มาตลอดทาง
น่ารักจังเลย
พี่ไม่เอาอ่ะหนูให้หมามาแทน
แล้วยังเผลอไปเตะรัง
อย่าง
อ๋อโทษนะคะเดี๋ยวแวะ
เนี่ย สามารถวาง
พี่โกวาง
เวลาเราเปิดไปท้ายๆท้ายๆมันก็จะยากขึ้น
ว่าเขาขอบคุณครับด้วยค่ะขอบคุณใคร ขอบคุณครับเก่งมาก
อ่ะ มาวาลองทำซิ
แล้วที่สำคัญนะคะหมอมาจิ้มข้างหน้าก่อนนะคะ จิ้มชื่อเรื่องก่อนนะ
นาวาดู
ถ้าจะเล่นเรื่องเขา
นาวาจิ้มชื่อเรื่องก่อน
และที่สำคัญวัยเนี้ยค่ะกำลังจำกำลังพูด เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะมีลูกเล่นที่เป็นสติกเกอร์ให้เราใส่เสียงได้ด้วย มีเพลงแล้วก็มีสติกเกอร์คำศัพท์ ค่ะ ค่ะ
โอ้ย
อ่าฮะ Dinosaur
ทีนี้
ซื้อไป
เปลี่ยนเรื่องเล่น
100 เล่มเลยเหรอ
ถ้าสมมุติว่าจะใช้กับหนังสือที่เป็นสองภาษา
ขิงไปทะเล
ใช่ค่ะก็จิ้มชื่อเรื่อง
<laughs> พี่หนึ่งถูกใจสิ่งนี้ พี่หนึ่งบอกว่าให้ซื้อเยอะๆเลยนะวันนี้อะไรเงี้ยนางกำลังเห่อไง
เออ
40 เล่ม 50 เล่ม
จ้า กำลังอธิบาย ว่าเออซื้ออันนั้นเพราะว่ามีเหตุผลนะ
มันมีเหตุผลทุกอัน
เดือนนี้มีเหตุผลนะ
มันมีเหตุผลทุกอันอยู่แล้ว
จ้า
เพราะเราเป็นคนมีเหตุผล
35,000นะจ๊ะ2,000 2,000 35,000ก็ไม่แพง นี่คาดหวังไว้แล้วต้อง200,000พอครั้งที่แล้วแบบตอนนวาคือวันแรกที่ซื้อของ250,000
ไม่ก็ตอนนั้นว่ามันแบบไม่มีอะไรเลย อันนี้คือมันเหมือนมีอยู่แล้วที่บ้านอ่ะ ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะ